เรื่องของเรื่อง
Me, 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 sexy me. Me, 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 only me, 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 sexy me. Me, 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 me. Hush now, I'm on the rock, I give you complete bliss. I got your wow, wow. Look at my body, give that a kiss. I am so super, super, duper. I'm the front going round. I am so cool with my fashion, pink lipstick and money rolls down.
ความเป็นมาของวัดบางพลีใหญ่ในนะครับ วัดบางพลีใหญ่ในเดิมทีชื่อวัดพระพลาชัยชนะสงคราม ซึ่งเป็นชื่อวัดของพระอารามหลวงชั้นตรีที่มีประวัติอันยาวนาน และมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เพราะเป็นวัดที่ใช้ประดิษฐานหลวงพ่อโตนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยปางมารวิชัย และเป็นหนึ่งในพระสามพี่น้องครับ
다치고 망가져도 난 뭘 믿고 버티는 거야. 어차피 떠나면 상처투성인 채로 미워하게 될 걸.
ประวัติ วัดบางพลีใหญ่ใน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดสมุทรปราการ วัดนี้อยู่ริมคลองสำโรง ห่างจากประตูน้ำสำโรงประมาณ สิบสาม กิโลเมตร มีเนื้อที่กว่า สี่สิบ ไร่ ทางประวัติศาสตร์ พระนเรศวรทรงยาตรากองทัพขับไล่ข้าศึกมาทางทิศตะวันออกของกรุงศรีอยุธยา มาถึงตำบลหนึ่งไม่ปรากฏนาม ทำพิธีพลีกรรมบวงสรวงตามตำรับพิชัยสงคราม เมื่อชนะสงครามแล้ว พระองค์ทรงกลับมาสร้างพลับพลานี้ และเรียกชื่อวัดนี้ว่า วัดพลับพลาชัยชนะสงคราม ต่อมาเรียกชื่อตามตำบลที่ทำพิธีพลีกรรมบวงสรวงว่า ตำบลบางพลี จึงเรียกวัดพลับพลาชัยสงครามว่า วัดบางพลี ต่อมามีพระองค์ใหญ่คือหลวงพ่อโตมาประดิษฐานในอุโบสถ และมีวัดบางพลีใหญ่กลางอยู่ด้านนอก จึงเรียกวัดพลับพลาชัยชนะสงครามว่า วัดบางพลีใหญ่ใน หรือวัดหลวงพ่อโต มาจนตราบเท่าทุกวันนี้
잠깐일지도 몰라 우리 뭘 찾아서 헤매는 걸까. 불안한 내 눈빛 속에 널 담아 아프더라도 너만 있으면 돼.
พระราชเสนาบดีวิทยาฐานะ นทเอก เป็นเจ้าคณะตำบลบางพลีและเจ้าอาวาสพระอารามหลวงคนปัจจุบัน
But we were born to be alone.
และด้านในก็คือพระพุทธรูปหลวงพ่อโตนะคะ เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยปางมารวิชัยสะดุ้งมาร องค์พระเป็นทองสำริดทั้งองค์ หน้าตักกว้างสามศอกหนึ่งคืบ ลืมพระเนตร ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดบางพลีใหญ่ ในตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เป็นพระพุทธรูปที่ได้รับการกล่าวขวัญว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพสักการะของชาวบางพลีและพุทธศาสนิกชนทั่วไป
การถวายนามหลวงพ่อโต การที่ท่านได้รับการถวายนามว่าหลวงพ่อโต คงเป็นเพราะองค์ของท่านใหญ่โตคือ ใหญ่โตกว่าองค์ที่ลอยน้ำมาด้วยกันทั้งสององค์ ประชาชนจึงพากันถวายนามว่าหลวงพ่อโต และเป็นที่เคารพสักการะของชาวบางพลีและใกล้เคียงในนาม หลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน ตราบจนทุกวันนี้
I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll. King Kong, kick the drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the
การเรียงลำดับ ทั้งนี้การลำดับว่าพระพุทธรูปที่ลอยน้ำมาพร้อมกันตามตำนานที่สืบทอดต่อกัน ว่าองค์ไหนองค์พี่ องค์ไหนองค์กลาง และองค์ไหนองค์น้อง นั้นเข้าใจว่าคงจะนับเอาองค์ที่อาราธนาขึ้นจากน้ำได้ก่อนเป็นองค์พี่ ขึ้นจากน้ำองค์ที่สองเป็นองค์กลาง ขึ้นจากน้ำองค์ที่สามเป็นองค์น้องตามลำดับ หลวงพ่อวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม อาราธนาขึ้นจากน้ำองค์ที่หนึ่ง หลวงพ่อโสธร วัดโสตวราราม จังหวัดฉะเชิงเทรา อาราธนาขึ้นจากน้ำองค์ที่สอง หลวงพ่อวัดบางพลีใหญ่ ในจังหวัดสมุทรปราการอาราธนาขึ้นจากน้ำเป็นองค์ที่สาม
So we dance to the breakdown.
Ladies and gentlemen, I got the medicine, so you should keep your eyes on the ball.
This is getting heavy. Can you hear the
และนี่นะคะก็คือประเพณีของวัดบางพลีใหญ่ในแห่งนี้ค่ะ เป็นสถานที่จัดพิธีรับบัวหนึ่งเดียวในโลก จะจัดขึ้นทุกปีในวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด จะมีการอัญเชิญหลวงพ่อโตจำลอง ลงเรือแห่ไปตามลำคลองสำโรง เพื่อให้ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณสองฝั่งคลอง มาร่วมพิธีสักการะบูชา ด้วยการโยนดอกบัวลงไปในเรือที่องค์หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ ชาวบ้านมีความเชื่อกันว่า หากสามารถโยนดอกบัวลงไปในเรือที่องค์หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่แล้ว อธิษฐานสิ่งใดไว้ก็จะประสบความสำเร็จดังหวังค่ะ
It's dynamite, shining through the city with a little funky soul. So I'ma light Up like dynamite. Whoa.
และนี่นะคะก็คือตลาดน้ำโบราณบางพลีค่ะ ตลาดริมน้ำโบราณบางพลี ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพลีใหญ่ เป็นตลาดเก่าแก่ริมคลองสำโรง พื้นตลาดเป็นพื้นไม้ สามารถเดินติดต่อกันได้ เดิมชื่อตลาดสิริโสภณ สันนิษฐานว่าชาวจีนเข้ามาเปิดร้านในตลาดแห่งนี้ ราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ปัจจุบันตลาดยังคงสภาพเดิม คือพื้นตลาดเป็นพื้นไม้ สามารถเดินติดต่อกันได้ มีความยาวราว ห้าร้อย เมตร และบ้านไม้ทั้งหลังก็ยังคงสภาพเดิมตั้งแต่แรกสร้าง ชาวบางพลีใหญ่ยังดำเนินชีวิตแบบปกติดั้งเดิม มีร้านค้าริมคลอง วัดอยู่ใกล้บ้าน มีความเกื้อหนุนจุนเจือกันแบบสังคมไทยยุคก่อนๆ
You know I still love you, baby. And it'll never change.
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. 난 싫은데
การเดินทางใช้เส้นทางถนนบางนาตราด มุ่งหน้าไปทางจังหวัดชลบุรี ถึงกิโลเมตรที่ สิบสอง ให้กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าทางถนนบางพลีกิ่งแก้ว ประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร จะพบสี่แยกเลี้ยวซ้ายไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุขาภิบาล หก ทางเข้าเทศบาลตำบลบางพลี สองร้อย เมตร จะถึงวัดบางพลีใหญ่ในส่วนอีกทางหนึ่ง เข้าทางถนนเทพารักษ์ประมาณกิโลเมตรที่ สิบสาม ก็จะถึงวัด
난 다른 사람 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. 난 좋은데 난 행복한데 너만 있으면 돼. 더 바랄 게 없는데 누굴 만났어 행복하란 거야. 난 널 떠났어 행복할 수 없
และมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เพราะใช้ประดิษฐานหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นพระพุทธรูป ความเป็นมาของวัดบางพลีใหญ่ใน <laughs> ความเป็นมาของวัด <laughs> ชื่อเสียงของ
난 다른 사람은 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, nobody, nobody.